ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม Ajan O นะครับ จะมาแนะนำเทคนิคการทำตัวห้อยตัวยกใน Illustrator นะฮะ พอดีรูปนี้ผมกำลังเขียนโครงถักอยู่นะฮะ แล้วพอดีผมต้องเขียนตัวห้อย เรามาดูวิธีการกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะ Copy ตัวหนังสือมาก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น dy นะฮะ ซึ่ง y เนี่ยจะต้องห้อยนะเป็นตัวห้อย ผมก็ไปที่นะครับ เมนู Character ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่สามขีดด้านขวานะฮะ คลิกออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำสั่งที่ชื่อว่า subscript นะครับ คลิกนะครับ แล้วเราก็พิมพ์เป็นตัว y นะครับ นี้ก็จะได้ตัวห้อยแล้ว ตอนแรกผมก็หาไม่เจอฮะ เสร็จแล้วก็พิมพ์ตัวธรรมดาก็เอาตัว subscript ออก พิมพ์เท่ากับครับง่ายๆแบบนี้เองฮะ ถ้าเป็นตัวยกนะครับผลการยก y ไปข้างบน ผมก็ไปที่ตัวคำสั่ง character นะฮะ เป็นเมนู character คลิกที่สามขีดด้านขวา หาตัว superscript นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์ y เห็นไหมก็จะได้ตัวยกนะครับ ได้ตัวยก ครับง่ายๆแค่นี้ฮะ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ